สวัสดีครับ ผมนุอนุสรณ์107 เคล็ดลับออนไลน์ ส่งไฟล์รูปภาพยังไงให้ชัดแจ๋ว แบบ original ปัญหาหลักๆของ ช่างภาพช่างถ่ายรูปต่างๆ คือ เมื่อคุณใช้อุปกรณ์เช่นมือถือที่มีความคมชัดสูง หรือกล้องดิจิตอลปัจจุบันนี้แน่นอนครับ คุณภาพสูงแต่ถ้าส่งเข้ามาในห้องแชทไลน์แล้ว ครับ ในฝั่งของผู้รับไฟล์ หัวหน้าหรืออาจารย์นะครับ คุณส่งไฟล์รูปภาพเข้าไปเมื่อดาวน์โหลด จะเอานำไปใช้งานเนี่ยนะครับ คุณภาพมันอาจจะลดลงนะครับ อาจจะมีข้อผิดพลาดทางเทคนิคไม่แน่ใจว่าทางโซเชียลไลน์เขาแก้ไข ข้อบกพร่องนี้หรือยัง นะครับ แต่เอาชัวร์ๆเนี่ยคือผมจะแนะนำให้อัปโหลดผ่าน Google Drive ก่อนเลยนะครับ แล้วคัดลอกลิงก์แชร์เข้าไปที่แชทไลน์เดี๋ยวจะสาธิตนะ โอเค จากนั้น ผู้ที่ดาวน์โหลดก็แค่กดลิงก์เข้าไปนะครับทำการดาวน์โหลดจะได้รับไฟล์ภาพแบบ original 100% ปริมาณเมกะไบต์ต่างๆ ไม่น่าจะถูกบีบอัด ให้ลดคุณภาพนะครับ นี่คือเหตุผล แต่ว่า ก่อนจะไปชมหลักการนู่นนั่นนี่นะครับ ฝากกดติดตามช่อง 107 เคล็ดลับออนไลน์ เพื่อผลักดัน ให้มีคลิปปล่อยออกมาบ่อยๆ เรื่อยๆ นะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับท่านที่ติดตาม แต่ว่าท่านที่ยังไม่ติดตามฝากผลักดันช่องนี้ด้วยแล้วกัน อันดับแรก ถ้าคุณใช้งานกล้องดิจิตอลที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ก็ เชื่อมโยงกับแอป หรือว่าเว็บนี้นะครับ googledrive.com จากนั้น การใช้งานไม่ยุ่งยากเลย แค่มองหาปุ่มบวก หรือว่าคำว่าเพิ่มไฟล์ กด นะครับ เครื่องหมายบวก คุณสามารถสร้างโฟลเดอร์ คลิกสร้างโฟลเดอร์ ตัวอย่างครับ โฟลเดอร์รูปภาพธรรมชาติเพื่อแบ่งหมวดหมู่ มีหลากหลายโฟลเดอร์ครับ จัดกลุ่ม ให้มีความระเบียบเรียบร้อย หรือคุณจะอัปโหลดในหน้า Drive ของฉันได้เลย ไฟล์ก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้โดยที่ไม่ได้อยู่ในโฟลเดอร์ การใช้งาน สำคัญมากๆ คุณผู้ชมกด 3 จุด เมนู อย่าลืมตรงนี้นะครับสำคัญมากคำว่าตรงนี้ครับ ตอนแรกมันปิดลิงก์แชร์อยู่ให้คุณติ๊กครั้งเดียว แล้วรอหรือว่า refresh หน้าจอ โดยลากจากบนลงล่าง refresh แล้วกด 3 จุดอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปเช็คดูว่ามันขึ้นสีเขียวแบบนี้หรือยัง ถ้าขึ้นแล้วให้คุณกดคำว่าคัดลอกลิงก์ นะ โอเคครับ ในกรณีนี้ผมคัดลอกลิงก์ของรูปภาพสาวสวยนี้นะ จากนั้นก็ไปที่ห้องแชทไลน์ ครับ สามารถส่งแล้วพิมพ์คำบรรยายนิดนึงว่านี่คือลิงก์อะไรนะครับ กดลิงก์ดาวน์โหลดรูปภาพคมชัดสูงได้เลยครับ ผ่าน Google Drive สมมุติส่งงานให้อาจารย์นะครับ สำหรับช่างภาพช่างหรือว่าผู้ที่ต้องการคุณภาพสูงนะครับ วิธีการนี้นี่ครับ เปิดสาธารณะรูปภาพจะโชว์ขึ้น แบบนี้นะครับ เรียกว่าโหลดรูปตัวอย่างลิงก์ จากนั้นสมมุติ อาจารย์กดเข้าไปเพื่อดาวน์โหลด ไปดูขั้นตอนนะครับ เมื่อกดลิงก์ ระบบจะสอบถามให้เปิดผ่าน Google Drive ถ้าไม่มีแอป นะครับ หมายถึง ผู้รับไม่มีแอปก็สามารถเปิดเบราว์เซอร์ได้นะครับ เลือกอะไรก็ได้ ในการดาวน์โหลดมีปุ่มให้ดาวน์โหลดได้ทันที เพราะ คุณได้เปิดสถานะ กด 3 จุด เปิดสถานะเรียบร้อยนี่ครับ นี่ครับ สัญลักษณ์ดาวน์โหลดเมื่อกดดาวน์โหลด ทันทีครับ ก็ ระบบก็จะสอบถามว่าดาวน์โหลดผ่านอะไร เลือกอะไรก็ได้ครับ สมมุติผมเลือกเบราว์เซอร์แล้วกันนะครับ ระบบ ทำการดาวน์โหลดเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ คุณจะได้รับไฟล์ภาพคุณภาพสูง ตรงตามที่อุปกรณ์ของผู้ส่ง จะกี่พิกเซลก็มาเต็มนะครับ แต่ว่าถ้าส่งในไลน์แบบนี้ไม่แน่ใจว่าจะเต็ม 100% หรือไม่ เพราะว่า ผู้รับอาจจะใช้ไลน์เวอร์ชันเก่า หรือว่าผู้ส่งใช้เวอร์ชันเก่าก็ไม่แน่นะครับผมไม่แน่ใจว่าไลน์แก้ไขปัญหาไฟล์ที่ถูกบีบอัด หรือว่าคุณลดคุณภาพลง นะครับ ไม่รู้ว่าเขาแก้ไขหรือยัง แต่เอาชัวร์ๆคือใช้วิธีการนี้ส่งไฟล์รูปภาพคมชัดสูงได้แน่นอน 100% ครับ ขอบพระคุณในการติดตามรับฟังนะครับ ขาดตกบกพร่องถ้าไม่ชัดเจนยังไง ก็ขออภัย
ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ